ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับเพื่อนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะ ออกคันนี้คนเดียวได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำความรู้จักคันนี้กันเลยค่ะ Mitsubishi Mirage จี แอล เอ็กซ์ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รถเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลยดีกว่าค่ะ รถนะคะเป็นรถอีโคคาร์ห้าประตูนะคะพลอยลงแม็กยางให้ใหม่แล้วด้วยนะคะ เป็นกระจังหน้าโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ไฟหน้าฮาโลเจนแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ยางคุณภาพดีๆปีใหม่นะคะ ขอบ สิบห้า เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ กระจกด้านข้างเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกค่ะ กันสาดมีมาให้ครบนะคะ มือจับเขาจะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่า รถ ห้า ประตูนะคะ สวยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ออกแบบทรงสปอร์ตมากๆทุกคนนะคะ และจะบอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ นี่เลยจ้ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยนะคะ ก็จะเป็นรถ ห้า ประตูอะที่ได้ความใหม่สวยกริบนะคะสำหรับใครที่รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะ อยากมีรถดีๆสักคันนะคะ สภาพแบบป้ายแดงเลยนะคะ กับการออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พอคิดว่าคือคุ้มนะนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลย ภายในห้องสัมภาระนะคะ ได้พื้นที่กว้างกำลังดีนะคะ นี่ด้านล่างเขาก็จะวางของได้เป็นสัดเป็นส่วนเป็นโซนแบบนี้เลยนะคะ นี่คือม่านกั้นโซนนะคะ เบาะพับราบไปได้เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้อีกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าดูรถมือสองต้องดูยังไงนะคะ ดูยังไงไม่ให้โดนย้อมแมวนะคะ อันนี้บอกกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบเบสิกง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูอะไรนะ อันนี้คือเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คคือผลิตจากโรงงานนะคะ ถ้ารถไปตีลังกามา ไปทำสีมาเม็ดอาร์คตรงนี้จะหายไปเลยค่ะ จะไม่แบบนี้นะคะ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงาน น็อตนะคะ อันนี้ไม่เคยขยับเลย สีเดิมของโรงงานก็ยังอยู่เดิมๆ ตะเข็บนะคะ อยู่เดิมแบบนี้เลยนะคะ และไม่ใช่แค่มุมด้านหลังนะ แต่พลอยจำกัดเวลานะคะ เพียงแค่ ห้า นาทีต่อหนึ่งคลิปนะคะเลยอยากจะบอกว่าทุกจุดพลอยคัดมาให้ดูมาให้หมดแล้วนะคะ เพื่อนๆสบายใจได้นะ อะไรที่เพื่อนๆไม่อยากได้พลอยก็ไม่อยากได้เหมือนกันนะคะพลอยอยากได้แต่รถสวยๆ คุณภาพที่ดีนะคะ ให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันแบบอุ่นใจนะคะ ภายในเบาะนะคะ จะได้พื้นที่กว้างกำลังดี แล้วก็เนื้อสัมผัสของผ้านะคะ ก็จะเป็นผ้าที่ให้ความเย็นลื่นสบายนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชันนะคะ ที่ที่นั่งคนขับกันบ้างค่ะ ที่นั่งคนขับนะคะ นี่นะคะ ภายในคือเป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะ รถคือกว้างนะ ไม่ได้แคบ เอาแบบกำลังดีเลยทุกคนนะคะ เอาแบบใช้งานได้ดีแบบจริงใจเลยนะคะ รถไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag ทุกคน นี่ค่ะ รถนะคะมาพร้อมกับออปชันรับสายวางสาย speaker ได้ปรับโหมดต่างๆ ได้เห็นไหมคะ ได้ที่หน้าจอเลยนะคะพอปิดเสียงเอาไว้นะ และในส่วนของไมล์นะคะคันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบเก้า วิ่งไปแค่หมื่นนิดๆนะคะ เป็นรถ ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เลยทุกคนนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า เป็นออปชันเล็กๆ ที่พลอยว่าสำคัญมากๆ ปรับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ตรงกลางได้จอแบบจอทัชสกรีน นี่ให้ดูกด เอฟ เอ็ม กด เอ เอ็ม กดบลูทูธใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสได้เลยนะคะ ฟังเพลงกันได้สบายใจนะคะแอร์เย็นๆด้วยปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยค่ะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ คือเป็นการใช้งาน basic ง่ายๆเลยทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ Book Service นะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะมาให้นะคะ แล้วก็ยังมีภาษีพรบอีกนะ ที่พลอยต่อให้ฟรีทุกคนนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มแล้วนะคะ เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคือจบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ เอาล่ะนะคะ คันนี้ก็บรรยากาศนะคะ เป็นยังไงมาดูกัน นี่เลยนะ คือบรรยากาศที่แบบ เดินทางครอบครัวอบอุ่นกันได้นะ ทุกคนเดินทางสองท่านสามท่านได้หมดเลยนะคะ เป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ วันนี้ราคาพิเศษเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยใช่ไหมล่ะนะคะ และคันนี้ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ไม่เกิน หกพัน นะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ